ข้อที่ 63 นะครับ จงหาค่าของนิพจน์ 5 บวก 6 คูณ 2 มอด 10 ลบ 8 คูณ 6 นะฮะ เมื่อเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์แทนคิดเศษเหลือของการหารโดยมีลำดับการคำนวณเทียบเท่าการคูณ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์การเรียงลำดับความสำคัญของการทำเครื่องหมายนะฮะ ซึ่งโจทย์เขาบอกว่าให้เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์หรือ modulo ฮะมีลำดับความสำคัญเท่ากับการคูณ ดังนั้นจะได้ว่า 5 บวก 6 คูณ 2 มอดกับ 10 ลบ 8 คูณ 6 นะฮะ จะมีค่าเท่ากับ 5 บวกกับ 12 มอด 10 ลบ 8 6 48 นะฮะ ก็จะเป็น 5 บวกกับ 12 มอด 10 ก็คือ เศษที่เหลือจากการหาร 12 ด้วย 10 นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือ 2 ลบกับ 48 ก็จะมีค่าเท่ากับ 7 ลบ 48 เท่ากับลบ 41 ตอบข้อกอไก่ครับผม